สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันบัวแก้วกองดวงนะคะ มา จากจังหวัดสมุทรปราการมาในนามสภาสตรีนวัตวิถีจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ก็มาทีมงานสาวๆสวยๆนั่งทั้งหลังนี่แหละค่ะ ก็เป็นทีมงานของสภาสตรีนวัตวิถี มาร่วมงาน Heart to Heart นะคะของดรยุ้ยในวันนี้ก็เราก็แต่งตัวกันจัดเต็มเพื่อจะมาเดินพรมแดงนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ วันนี้ก็แต่งตัวแบบ เอ่องานไม่ใหญ่แน่นาวิประมาณนั้นนะคะ <laughs> ชุดที่ใส่นี่ก็เป็นชุดชนเผ่าพื้นเมืองของประเทศจีนนะคะ ชุดเป็นชุดของมองโกเลียในและผสมผสานกับม้งหมวกนี่ก็ม้งไทยนี่แหละค่ะ ไม่ใช่ม้งไหนนะคะม้งไทยนะคะ แต่ชุดเนี่ยอาจจะเป็นชุดของมองชนเผ่ามองโกเลีย ซึ่งเป็นชนเผ่าหนึ่งของ ประเทศจีน วันนี้ก็จงใจใส่มาเพื่อจะเป็นการ เอ่อประชาสัมพันธ์กลุ่มองค์กรของตัวเองด้วย แล้วก็ เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายขยายองค์กรนะคะ มาได้พบปะเพื่อนฝูงนะคะ ค่ะ
ก็
ประมาณนี้
ตาบันเทิงก็ขอขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ